ไม่หายเหรอ
3 ขีดค่ะ เห็นปะคะ5 ขีด
อืมชัดดีเพราะคลื่นวิ่งเข้าสมองไง อืมเดี๋ยวจะพยายามให้ถ่ายให้ชัดให้นะ
แล้วก็หายไป
อืมเนี่ยมันมาเป็นช่วงๆ
เนี่ยค่ะ
วิ่งเข้า
เห็นปะคะ
เนี่ยชัดชัด อืมอันนี้ชัด
มีค่ะ
ชัดเจนเลยอืม
เต็มเลยเหรอ
อืมเข้าที่
เต็มเลยค่ะ
ใกล้ใจ ดอกใจพี่ใจพี่อยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อ
มีเหมือนกันแต่พอออกไม่มีคลื่น
อืม
ได้ไหม
5 ขีดอะค่ะ
โอเคไหมเห็น